Quindicesimo, Shevchenko da fuori, gran conclusione, Belardi ci mette del suo ed il Milan pareggia. Rivediamo il forte tiro dell'Ucraina, ma qui Belardi va nel modo sbagliato per respingere. Seconda rete annullata al Milan, ancora su segnalazione di Mazzei, Serginho al cross, Bierhoff tocca, Leonardo la conclusione.
สวัสดีครับ พบกับรายการคัมภีร์เสื้อบอล ตอนที่ 2 มั้ง โอเค ผมว่าตัวเนี้ย เป็นเสื้อที่ทุกคนมีปัญหากันมายาวนาน นั่นก็คือเสื้อ 100 ปี ปีศาจแดงดำ AC มิลาน ทำไมมันถึงมีปัญหาใช่ไหมครับ 1. ของก๊อป ที่เรียกได้ว่าก๊อปแบบ mirror เลย คือเหมือนมาก ตรงนี้ต้องใช้ประสบการณ์การดูเป็นพิเศษ 2. ราคา ถ้าเป็นตัว issue หรือนักเตะใช้ ต้องยอมรับว่าราคาสูงพอสมควร เหตุผลคืออะไร เพราะว่า มันเป็นเสื้อที่ผลิตให้นักเตะครับ ไล่ตั้งแต่ปีไปเลยนะครับ แบบที่หนึ่ง แบบนี้ เรียกว่า แบบ replica แฟนบอลรุ่นแรกครับ แบบนี้เป็นยังไง แบบนี้ก็คือว่า จะผลิตออกมาช่วงแรกเลยให้แฟนบอลได้ซื้อกัน โดย ตราครับตราสกูเดโต้แบบนี้ที่แขนนะครับ จะเป็น แบบ arm ครับ จะแยกชิ้นมาติดที่หลังคอเลย อันนี้คือแบบแรก ซึ่งแบบนี้นะครับ มีถึง2 Made in ด้วยกัน อย่างแรก Made in Italy อย่างที่2จะเป็น Made in Asia ซึ่งจะเป็นตัวผลิตขายในญี่ปุ่นนะครับ อาร์มก็คือจะมีเป็นชิ้นใหญ่ๆมาเลย เหตุที่เขาทำชิ้นใหญ่เนี่ย เพราะว่า ในเสื้อแบบรุ่นปกตินะครับ ที่ไม่ใช่เป็นลายเส้นทีๆแบบนี้ เขาจะ เอาไว้ปิดตรงตรา AC Milan อันเก่าที่อยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันใหญ่พอจะทับลงไปได้เลย อันนี้คือแบบแรก แบบที่2เป็นยังไง แบบที่2ก็คือว่า จะเป็น ตัวแขนยาวเลย แขนยาวนี้ขอบอกว่า ถ้าเป็นของ แท้ นะครับ แขนยาวก็จะมี2แบบอีก 1 จะมีแขนยาวแบบที่ อาร์มสคูเดโต้นะครับ จะเป็นอาร์มชิ้น ซึ่งอันนี้จะผลิต ในเอเชียขายในเอเชีย ส่วนแบบที่2ก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นเกรดนักเตะละ ก็คือจะเป็นปักลงได้เลย แล้วตรงป้ายชายเสื้อ ด้านข้างนะครับ จะเขียนว่า equipment นะครับ equipment ตรงนี้จะใช้แยกได้ประมาณหนึ่ง แบบที่3อีก มันมีอีกแบบหนึ่งครับ แบบที่3 แบบที่3นี่โอเค ตัวเสื้อก็จะเป็นเหมือน equipment นะครับ equipment เหมือนกัน แต่ว่าสปอนเซอร์ Opel อย่างนี้นะครับ สปอนเซอร์ Opel อย่างนี้นะครับ ดูไว้ สปอนเซอร์ Opel อย่างนี้ จะทำด้วย Polyflex หรือ Flex นั่นเอง ซึ่งสามารถหลุดลอกได้ คือตัวที่เป็นโฟมเนี่ยก็หลุดลอกได้เหมือนกันถ้า มีการแตกหักหรือว่าอะไร แต่ว่า Flex นี่ก็คือจะนั่นกว่า แบบที่4 แบบที่4เป็นยังไง แบบที่4ก็คือ ตัวที่ผลิตออกมาในปี 2000-2001 ครับ ตัว 2000-2001 นี้ตรงอาร์มด้านข้างนะครับ อาร์มที่เป็นสกูเดโต้จะปักเป็นด้ายลงไป แต่จะปักแบบพิเศษครับ ปักแบบพิเศษตรงไหน ก็คือมันจะปักว่าฉลองการได้สกูเดโต้ครั้งแรกครับ ทุกท่านจะงงว่า เอ้า แล้วไอ้ตัวนี้ ที่แขวนอยู่เนี่ยครับ อ้าวพี่มันไม่มี Opel มันทำไมมันเขียน B Win แล้วตรงนี้มันปักอะไรเนี่ย อะไรมิลาน อะไรกอรี่ อ่ะ อันนี้จะอธิบายต่อไป เมื่อกี้แบบที่4เลยใช่ไหมฮะ พวกนี้คือชุดแบบที่5ครับ แบบที่5นี่ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมมันถึงเป็นแบบที่5 เพราะว่า สโมสร AC มิลานครับ จะมีการเตะ กระชับมิตร โดยรวมดาราหรือรวมสตาฟทีมงานของทีม AC มิลานไปเตะ บางทีอาจจะแมตช์เพื่อการกุศลหรือว่าช่วย ผู้นักเตะหรือว่าอะไรที่แบบว่าเขาประสบปัญหาก็คือ มิลานกอรี่นี้เสมือนเป็นทีมรวมดาราหรือว่ารวมบุคลากรของมิลานไปเตะกันอีกอันหนึ่งนะครับ เพื่อหาเงินรายได้เพื่อมาสมทบทุนในโครงการพวกนี้ ตัวนี้ที่ผมได้มานะฮะด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็น เบอร์นี้ฟังโก้บาเรซี่ ซึ่งบาเรซี่ลงด้วยแมตช์นี้ จะ เหมือนเตะสมทบทุนหาให้ อดีตนักเตะของสโมสรที่โรเบโตบักโจรู้จัก เขาก็เลยจัดแมตช์นี้ขึ้นมา เพื่อเตะหาเงินการกุศลไป จบแล้วครับสำหรับเสื้อมิลานปีศาจแดงดำในวันนี้ เสื้อตัวต่อไปตัวไหนน่าโดนน่าเก็บ เจอกันเทปหน้าครับ สวัสดีครับ